ค่ะ โจทย์ข้อ สิบเอ็ด นะคะ จากการสำรวจผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จำนวน สามพัน คน พบว่ามีผู้ถือหุ้นของบริษัทก ข และค ดังนี้ ผู้ผู้ถือหุ้นบริษัทกมีจำนวน สองร้อย คน ผู้ถือหุ้นบริษัทขมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทคมีจำนวน สามร้อย คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและขมีจำนวน ห้าสิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทขและคมีจำนวน สี่สิบ คน ผู้ถือหุ้นบริษัทกและคมีจำนวน สามสิบ คน และไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัท โจทย์ถามว่าจากจำนวนผู้ถือหุ้นที่สำรวจ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นของบริษัทนี้มีจำนวนเท่าไหร่ โอเคค่ะ เราก็มาดูวิเคราะห์โจทย์นะคะ คือ สามพัน คนเนี่ยที่โจทย์ให้มาก็คือ universe ใช่ไหมคะ คือจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด มีบริษัท สาม บริษัทคือก ข และค ดังนั้นเราก็นึกจินตนาการภาพไปก่อนว่าเราจะต้องได้รูปแผนภาพเป็นแบบนี้ละ สามวง โอเค ดูข้อมูลที่โจทย์ให้ทั้งหมดนะคะว่าของบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยกขคมี สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย มีกและข ขและค กและคเนี่ยมี ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็คือดูโอเคเราก็นึกภาพก่อน ที่สำคัญของโจทย์อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่มีผู้ถือหุ้นทั้งสามบริษัทเลย คือส่วนที่เล็กที่สุดที่เราต้องหาตรงนี้ใช่ไหมคะ คือตรงนี้ ทั้งสามบริษัท แต่เขาบอกว่าไม่มี โอเค เราก็มาวาดแผนภาพกันนะคะ แผนภาพเวนออยเลอร์ เอ่อ ก็วาด universe ก่อน universe ของเราเท่ากับ สามพัน ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีสามบริษัท ก ข ค โอเค แล้วเราก็ทดไว้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะว่า เอ่อ แต่ละบริษัทเนี่ยมีเท่าไหร่ มี สองร้อย สองร้อยห้าสิบ และ สามร้อย ใช่ไหมคะ เราก็ทดว่ากมี สองร้อย ขมี สองร้อยห้าสิบ คมี สามร้อย เราก็ทดเอาไว้ก่อนนี้นะคะ ทีนี้ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ การทำแบบสามเซตนะคะ คือเราต้องหาจุดตรงกลางที่เล็กที่สุดก่อน ซึ่งในที่นี้เขากำหนดมาว่าไม่มีผู้ที่ถือหุ้นทั้งสามบริษัทเลย แปลว่าตรงกลางเป็นศูนย์ค่ะ เราก็จะเขียนศูนย์ก็ได้ หรือว่าอันนี้ทำแบบนี้จะได้เห็น พี่ทำแบบนี้นะคะ จะได้เห็นชัดเจนว่าโอเคมันไม่มีอ่ะ มันทึบไปเลย มันแบบมันโบ คือช่องนี้แล้วไม่ใส่เลขลงไป เพราะมันเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เราก็มาเติมช่องอื่นได้แล้ว พอเราได้ช่องตรงกลางแล้วที่เหลือก็จะง่ายแล้วค่ะ ดูว่ามีกอและขอมีทั้งหมดห้าสิบคน ทั้งกอและขอก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ มีทั้งหมดห้าสิบคน เราก็ใส่ไปเลยได้อย่างห้าสิบอย่างสบายใจ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะมันไม่มี โอเค ขอและคอมีสี่สิบ ขอและคอมีสี่สิบ ก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะ ใส่ไปเลยว่าสี่สิบ กอและคอมีสามสิบ เราก็ใส่ไปเลยค่ะว่ามีสามสิบ โอเค พอเราใส่ทั้งหมดที่โจทย์กำหนดให้ได้แล้ว เราก็จะค่อยๆหาช่องอื่นๆที่เหลือนะคะ เหลือช่องนี้สามช่องใช่ไหมคะ โอเค เราก็ไล่หาเลยดูจากบริษัทกก่อน บริษัทกมีทั้งหมดสองร้อยคนที่ถือหุ้นนะคะ มีตรงนี้แล้วห้าสิบกับสามสิบ ตรงนี้ต้องเหลือเท่าไหร่คะ สองร้อยลบห้าสิบลบสามสิบ ก็คือสองร้อยลบแปดสิบใช่ไหมคะ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค ส่วนบริษัทขอ ก็คือสองร้อยห้าสิบลบห้าสิบลบสี่สิบใช่ไหมคะ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบถูกไหมคะ ใส่ลงไป บริษัทคอจะเป็นสามร้อยลบสามสิบลบสี่สิบก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะ เพราะมันมีแล้วสามสิบมีสี่สิบก็คือสามร้อยลบเจ็ดสิบก็จะเหลือสองร้อยสามสิบนั่นเอง โอเค พอเราได้ครบทุกอันละทุกช่อง เหลือข้างนอก ซึ่งอ่ะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ โจทย์ถามว่าจากจำนวนผู้ถือหุ้นที่สำรวจ ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นๆ ที่ไม่ใช่หุ้นของบริษัทนี้ บริษัทนี้ก็คืออะไรคะ กขค ใช่ไหมคะ คือผู้ที่ถือหุ้นที่ไม่ได้ถือหุ้นของบริษัทกขค ก็คือข้างนอกนั่นเอง ใช่ไหมคะ คือ A คือสิ่งที่โจทย์ถาม โอเค พอเราได้ทุกช่องกำหนดหมดนี้แล้ว เราก็หาได้แล้วปะคะ เราก็จะรู้ว่า อ่ะ ดูว่า ทุกช่องต้องบวกกันได้ universe ใช่ไหมคะ เราก็บวกกันเลยทีละช่อง อ่ะ ไล่จากช่องนี้ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ห้าสิบใช่ไหมคะ บวก สามสิบ บวก สองร้อยสามสิบ บวก สี่สิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ บวก x อย่าลืมค่ะ เท่ากับ สามพัน อย่างนี้ โอเค แล้วเราก็แก้สมการหา x ได้เลย ไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกเลขเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อย บวกอีก สองร้อย เป็น สี่ร้อย หกร้อยสามสิบ อ่ะ ได้ หกร้อยสามสิบ แล้วใช่ไหมคะ หกร้อยสามสิบบวก x เท่ากับ สามพัน อ่ะ ทีนี้ยังไงต่อ x ก็เท่ากับได้เท่าไหร่คะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เราก็ได้คำตอบแล้วไหมคะ ได้แล้วค่ะคำตอบของเรา ว่า ผู้ถือหุ้นบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ถือหุ้นของบริษัทนี้มีเท่าไหร่คะ ตอบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน เป็นคำตอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ ก็ สรุป ข้อนี้ก็ไม่ไม่ยากค่ะ แต่แค่โจทย์มันยาวนะคะ ไม่มีอะไรเลย อันนี้จะแปลกใหม่ตรงที่ว่า ตรงกลางของเซตเนี่ยเป็นศูนย์ อันนี้ซึ่งมันง่ายด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลในการเติมช่องเลยด้วย เพราะว่าไม่ต้องมาหลบเลข ก็เหมือนเดิมค่ะ คือพอเราดูว่าโจทย์ให้อะไรมาหา universe ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้ว นำมาวาดเป็นแผนภาพนะคะ เราก็ดู ว่าเขาให้อะไรมา เราก็ใส่ลงไปในช่อง ดูค่ะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็ให้เป็น x ไปนะคะ เราก็เพียงแค่ว่าหลักการเหมือนเดิมค่ะ ทุกช่องบวกกันแล้วได้ universe แก้สมการออกมา ก็จะได้คำตอบนะคะ